เรามาดูต่อเรื่องของ การเขียนโปรแกรมทำซ้ำนะครับ ซึ่งคำสั่งที่เราใช้ เขียนโปรแกรมทำซ้ำมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ for while แล้วก็ do while นะครับ สำหรับ loop for เนี่ยเราเรียนไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ ซึ่ง loop for เนี่ย มี พารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวนะครับ init ค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ condition แล้วก็ increment การเพิ่มค่า อันนี้เราเขียนไปแล้วสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็เขียนโปรแกรม บวกเลขจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง50นะครับ คราวนี้สัปดาห์นี้เรามาดู ถ้าเป็น while นะครับ ถ้าเป็น loop while loop while เนี่ยจะมีค่าพารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวเหมือนกันนะครับ init condition แล้วก็ increment ก็ยังอยู่ แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างเรามาดูนะครับ ถ้าเป็น loop while เนี่ย init เนี่ยจะมาก่อนนะครับ init จะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นก่อนที่จะเข้า loop นะครับ เสร็จแล้วก็ ปรากฏ loop while นะครับ แล้วก็ condition อยู่ข้างหลัง while condition อันนี้ เงื่อนไขนะครับ เสร็จแล้ว increment อยู่ตรงไหนนะครับ การเพิ่มค่านะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง statement กลุ่มคำสั่งที่เรา จะให้เขาทำนะครับว่าเราจะให้เขาทำอะไรนะครับ ก็เขียนใน statement ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก statement จบแล้วนะครับ เราก็เพิ่มค่าก็คือ increment การเพิ่มค่านะครับ อ่ะลืม ถ้าเป็น loop for นะครับ loop for statement อยู่ไหน statement อยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในหลังจาก for หลังนี้ก็ statement อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราเขียนไปแล้วนะครับ สัปดาห์ก่อน สัปดาห์นี้เราจะมาดู while กับ do while คราวนี้ while มี init มีค่าเริ่มต้นก่อนที่จะเข้า loop นะครับ แล้วก็มี condition เนี่ยอยู่หลัง while นะ statement แล้วก็การเพิ่มค่าอยู่ใน loop นะครับ คราวนี้เราไปดูว่าถ้าเป็น loop do while เนี่ย ค่าพารามิเตอร์ 3 ตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ตรงไหน init ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ยังอยู่ก่อนที่จะเข้า loop นะครับ เสร็จแล้วก็ do เปิดปีกาเปิดปิดนะครับ ก็คือให้ทำก่อนนะครับทำก่อนเงื่อนไขตรวจสอบไว้ตรวจสอบทีหลังนะครับ แสดงว่า loop do while เนี่ยอย่างน้อยต้อง 1 ครั้งนะครับที่จะมีการวนเข้าไปใน loop นะครับ เข้า loop 1ครั้ง แล้วก็ค่อยตรวจสอบว่าเงื่อนไขที่กำหนดไว้เป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเงื่อนไขที่กำหนดไว้เป็นเท็จก็คือได้เข้ารอบเดียว ก็คือรอบแรกที่เข้าไปก่อนที่จะตรวจสอบ นะครับ จะต่างจาก while นะครับ while นี่คือตรวจสอบก่อนเลยนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่แรกก็คือ statement ข้างในเนี่ยไม่ได้เข้าเลยนะครับ มันจะหลุดออกจาก loop เลย อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง while กับ do while นะครับ คราวนี้ statement กับการเพิ่มค่าจะอยู่ข้างใน ก็จะเป็น statement แล้วก็การเพิ่มค่าก็จะอยู่ข้างในก็คือ increment นะครับ ส่วนเงื่อนไขนะครับ condition อยู่ตรงไหน condition อยู่หลัง while นะครับ ตรงนี้ condition ก็คือการกำหนดเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้เข้าไปใน loop แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จให้หลุดออกจาก loop นะครับ คราวนี้หลัง while เนี่ยมี semicolon นะครับ นี่คือข้อแตกต่างตรงหนึ่งเวลาเราเขียนนะครับ while หลัง while ไม่มีนะครับ ถ้าเป็น loop while หลัง while จะไม่มี semicolon เพราะมันไม่ได้จบตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น loop do while เนี่ยหลัง while จะมี semicolon นะครับ เพราะเขาจบที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จก็คือจบตรงนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้คือไวยากรณ์นะครับ หลักการใช้คำสั่ง เราจะไม่ดูว่าเราจะไม่ดูfor นะครับ เพราะว่าเราเขียนไปแล้ว เราเขียน loop for ไปแล้วในสัปดาห์ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราจะดู init เราจะดู while กับ do while 2ตัวนะครับอ่ะโอเคครูสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ include class library 2 ตัวนะครับ stdio.h นะครับ แล้วก็ conio.h 2 ตัว 2 ตัวนี้ค่า priority เท่ากันนะครับ ค่าความสำคัญเท่ากัน เราจะ include ตัวไหนก่อนหลังก็ไม่ผิดนะครับ คราวนี้เราจะเขียนโจทย์เดิมนะครับ โจทย์เดิมก็คือการบวกเลขตั้งแต่ 1 บวกเลขจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 50 นะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้ loop while กับ do while นะ ก็ int main แล้วก็ปีกกาเปิดนะครับประกาศตัวแปรเป็น int นะครับ ตัวที่ใช้วิ่งคือ i นะครับ ตัวที่ใช้บวกหรือเก็บผลบวกก็คือ sum คราวนี้ก็มีตัวแปรอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัววิ่งแล้วก็ตัวบวก i กับ sum เป็นจำนวนเต็มเป็น int นะครับ เสร็จแล้วก็เปิด loop while นะครับ ก่อนที่จะเปิด loop while นั้น ให้กำหนดค่าเริ่มต้น i ก่อนนะครับ ค่าเริ่มต้น i i เท่ากับ 1 นะครับ เสร็จแล้วก็ while ให้ เข้าไปใน loop จนกว่า y จะเท่ากับ 50 นะครับ จนกว่า ก็คือ ขอโทษที คือให้เข้าไปทำใน loop เมื่อ i น้อยกว่าเท่ากับ 50 นะครับ อันนี้คือ condition นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดปีกกา เสร็จแล้วก็ statement กลุ่มคำสั่งที่เราจะให้เขาทำนะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็คือ sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ ถึงตอนนี้เราควรกำหนดค่า sum นะครับ ให้มีค่าเริ่มต้นที่ 0 ด้วยนะครับ เพราะเราไม่กำหนดค่า sum ให้เริ่มต้นที่ 0 เนี่ยบางที ตัวแปร sum เนี่ยอาจจะดึงเอาค่าตัวเลขสุ่มนะครับ มาเก็บไว้ ในตัวแปร sum แล้วเวลาบวกเลขแล้วมันจะให้ค่าคำตอบเพี้ยนนะครับ ปลอดภัยที่สุดก็คือ กำหนดค่าเริ่มต้นให้เขาเป็น 0 ซะนะ คราวนี้ increment การเพิ่มค่านะครับ ก็คือการเพิ่มค่า i ให้ i เพิ่มขึ้น 1 นะครับ ในแต่ละรอบนะครับ รอบแรก i เท่ากับ 1 พอผ่านไปรอบที่ 2 i ก็จะเพิ่มเป็น 1 ก็จะกลายเป็น 2 นะครับ พอผ่านไปรอบที่ 3 i ก็จะเพิ่มอีก 1 เป็น 3 นะครับ มันก็จะวนบวกแล้วก็เก็บค่าเก็บผลบวกไว้ในตัวแปร sum นะครับ เสร็จแล้วก็ สุดท้าย ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็ให้แสดงผลลัพธ์นะครับ เพื่อยืนยันว่า เราหาคำตอบ แล้วคำตอบมันออกมาถูกไหมนะครับ การบวกเลข จำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง50นะครับ รู้สึกว่าคำตอบจะเป็น 1,275 นะครับ ถ้าครูจำไม่ผิด ในสัปดาห์ก่อนเราเขียนแล้วเราเห็นคำตอบแล้วนะครับ จาก loop for ซึ่งปกติเนี่ย ไม่ว่าจะ loop for loop while หรือ loop do while นะครับ ถ้าเงื่อนไขเดียวกันนะครับ โจทย์เดียวกันคำตอบออกมาเท่ากันแน่นอนนะครับ ตอนนี้อย่าลืม return ค่านะครับ คราวนี้ก็ลองเซฟ งานนี้งานที่ 3 4 0 5ไม่ใช่ 5 สิ 407นะครับเสร็จแล้วก็เซฟ จากนั้นก็ compile ดูก่อนว่ามี error ไหมไม่มี ก็รันโปรแกรมได้เลยนะครับ คำตอบก็คือ 1,275 ยังเป็นคำตอบเดิมนะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้เรา ใช้ loop while นะครับคำตอบก็ยังเท่าเดิมนะครับ เพราะเงื่อนไขแล้วก็ค่าเริ่มต้นโจทย์เงื่อนไขยังเป็นเงื่อนไขเดิมนะครับ คราวนี้ถ้าเราปรับเป็น ถ้าเราปรับเป็น do while นะครับ ตามหลักไวยากรณ์ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ init ค่าเริ่มต้นยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมค่าเริ่มต้นนะครับ คราวนี้การเข้าไปใน loop นะครับ do แล้วก็เปิด ปีกาอันนี้เราก็ปรับใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น do ครูจะย้าย เอา while มาไว้ข้างหลัง นะครับ while จะต้องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ ต้องจบด้วย semicolon นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น do statement ตัวเดิมนะครับ การเพิ่มค่าก็เพิ่มค่าแบบเดิมก็คือเพิ่มค่ารอบละหนึ่ง ก็แค่นี้ นะครับ ทุกสิ่งยังเหมือนเดิมนะครับ การแสดงค่าแสดงผลลัพธ์ก็ยังเป็นคำสั่งเดิมไม่ได้แตะต้องอะไรเลย นะครับอ่ะเราลองเซฟ ข้อมูลซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอง compile ดูเผื่อมี error โอเค ไม่มีนะครับ ก็ลอง run ดูคำตอบ คำตอบยังเท่าเดิมนะครับ 1275 แต่ว่าตอนนี้เป็นคำตอบที่ได้มาจากการวนลูปของลูป do while นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เพิ่มเติมวันนี้นะครับ ที่เครื่องคอมครู เจ๊งไปแล้วก็เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ ตอนนี้ครูจะเบลอๆนิดนึง เพราะว่าเวลาดูจากมุมหน้าจอด้านขวานะครับ ตี 1:20นะก็อาจจะเบลอๆหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวครู render วิดีโอแล้วก็จะส่งให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลาสหน้าครับ